วันนี้มาเล่นบ้านบอลที่บิ๊กซีเย้
โอ้มีเด็ก นอนบนนี้เลยนะครับ
บายบายเราเข้าบ้านก่อนนะ เข้าด้วย เข้าด้วยล็อกประตูวัด อ้าววุนฮะใช่ไหมใหญ่กว่าที่ชอบเล่นอีกใช่เปล่าใช่
อ่ะไปปีนเลย สไลเดอร์
ฮัลโหล ฮัลโหลปิกาจู ของฉันของฉัน ไป
โอ้โห นี่มันโรงงานอะไรครับเนี่ย โอ้โห แสงสวยมาก ไปสไลเดอร์ยักษ์เลยครับ หนึ่ง สอง สาม ไป ป้าไปบุญจะพาไปตรงนู้น ไปไหนกัน สองคน
แค่เบรกไม่ทัน
ไปเลยครับ ไปเลยครับ โอ้โห มีมือไว้บ่ายด้วย หนึ่ง อ้าว มาก่อนแล้ว ไปบุญมาเลย โอ้ เอ้า ทุกคน หันหน้ามาด้วย ชูมือด้วยตอนเด้งอ่ะ
ทำท่าเหมือนไม่กลัวแต่กลัวมาก
เหรอ ก็กลัวเหรอ
ฮะ
กลัวเหรอ
กระโดดแรงๆหน่อย
ไอ้บุญกลัวเปล่า
ไม่กลัวเลย
เฮ้ย
อยากให้กระโดดให้มันหมุนขึ้นมาแล้วก็ปุ้งให้ได้อะ
<laughs> เอาไปบุญเด้งด้วยเร็วไปยืนเร็ว เอาเด้งแรงเลย โอ้โหไปบุญสูงมากเอา
โอ๊ ยมุนโอ๊ยมุนอะ
โอ้โห อ๋อ แล้วมันจะหมุนอย่างนี้เหรอ
โอ๊ยเครื่องสั่น ต้องใส่ตรงนี้แล้วมันก็จะไหลไปตรงนู้น
เออ ใช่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 
ไป
เปล่า
ปั๊บ เฮ้ยเฮ้ย ไม่มาแล้วต้องจับให้หมดจับ จับ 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 มามาช่วยกันด้วยดิ
หนึ่งสองสาม กดกดค้างไว้ มาแล้ว
ไม่ทัน อะไรอ่ะ
โห สองคนนี้สุดยอดครับ
อะไรอ่ะ
เล่นเกมดับไฟครับ
อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก ฉันเล่นสองเครื่องเลย เล่นสองเครื่องเลยมาพี่ด้วย
โอ้โห มันมากครับ มันมาก มันมากครับ โอ้โห เจอนักดับเพลิงสองคนนะครับ กำลังดับน้ำอยู่ กำลังช่วยเมืองอยู่ครับ สองคนนี้นะครับ โอ้โห
แล้วจะมาขุดกัน
โห เปายกอะไรอะลูก
กระบะทรายครับ
โห ยกอีก โหโห โอเค โอเค ใบบุญขุดอะไรคะ
กำลังทำ กบอยู่ให้เกาฝั่ง ไอ้บุญ
<laughs>
เราไม่อยากเรียกพี่ไอ้บุญนะ ทำไมอ่ะ คนเดียวอ่ะในห้องอ่ะไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเขาจะได้บอสฝั่งของเรา
เปล่าพอเล่นอันนี้ก่อน ไหนเจออัญมณีอะไรบ้าง
อย่างครับ
เราเจออัญมณีเยอะมาก อัญมณีเหรอ
ครับ
โอ้ฝุ่นเต็มหมดเลย
นี้ดีกว่า
โอ้โห ได้เจ็ดสิบครั้งสุด โอ้ เก่งมากค่ะ ใบบุญทำเมนูอะไรคะวันนี้ ข้าวตุ๋นเหรอคะ เยอะแยะ กุ้ง lobster ด้วยเหรอ
ครับ
โอ้โห จ่ายตังค์ยัง
ไม่มีที่จ่ายตังค์
ใบบุญ อั่งเปากุ้ง lobster มา
เฮ้ย เฮ้ย วิคุณชี้เหรอ
เฮ้ย
ใช่วิ
คุณจะเอาเอาผักเอาผัก ผักกาดขาวไม่เอาผลไม้ผักกาดขาวก่อน ข้างบนสุดอะ เอามันส้มโอ <laughs> ผักกาดขาวมีไหม ข้างบนสุดอะ เนี่ยผักกาดขาว อ๋อกระเทียมอ๋อพริกเหรอ นี่ค่ะ โอ้เตาจะไหม้เสื้อค่ะ <laughs>
ทำน้ำสเลอร์ปี้ดีกว่า แล้วเสร็จแล้วเก็บที่เดิมด้วย แล้วเสร็จแล้วเก็บที่เดิมด้วยนะ คนของแจกมาเยอะมาก มาเร็ว มาปั่นกัน
เมนูอะไรคะน้ำผลไม้ปั่นหรือว่าไงคะ
น้ำผลไม้ปั่นสตรอเบอรี่
เปาเปาเอาไปบุญทำไมผลไม้ปั่น เอาทำสั่นด้วยค่ะทำสั่นด้วยค่ะ เฮ้ยแล้วคุณปั่นบนไฟเหรอ <laughs> แม่ย่างปลาปูเอามาเส้นให้หน่อย
เราไม่รู้ทุกคนทำเอง
เอาปลาก็ได้ปลาก็ได้
ว้าวนี่ปลาอะไร
อันนี้ปลาจาระเม็ดกับปลาอะไรเนี่ยแม่ย่างปลาปลาอะไร อุ้ยร้อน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 
ฮะจะย่างอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
เราไปดูสนุกไหมไม่อยากดูแล้ว จะร้องเพลงจะร้องเพลง เดม
เอาตู้ล็อบสเตอร์มาตู้ล็อบสเตอร์มา นี่ตู้ล็อบสเตอร์
ตรงผิวปากแม่ฉันของอะไรอย่าง
เออ เออนั่นแหละต้องพิวปลา ปู
ไปดูสปอยนะ
ปูปูปู
ก็มี
เสร็จแล้ว มาดูกันครับว่าเด็กๆทำเมนูอะไรกันครับ เอาที่เรามาอีกแล้ว
ถ้าผิวปากไอ้เนี่ย
อ๋อเป็นรักษาสัตว์ลูก สัตวแพทย์ลูกฉีดยาใครโอ้คุณหมอมาแล้วคุณหมอมาแล้วหลีกหน่อยหลีกหน่อย อ่ะเรามาเลือกสัตว์ก่อนเราจะรักษาอะไร
รักษา
เออเออรักษาอะไร เปามาเลือกก่อนจะรักษาอะไร
คือน้องของเรา
อ๋อสิงโตเลยเหรอ อุ้ยเหรอคะ โอ้โหอันนั้นเออแปรงฟันแปรงฟันแปรงฟันมาอีกแล้วค่ะ
นั่นไงผิวปากทำงาน นั่นไงผิวปาก ก็ใส่อ่ะใส่ปาก เยอะผิวปากทำงาน อะไรคือผิวปากทำงาน แล้วแบบนั้นเพื่ออะไรอะพี่บุญไอ้ใบบุญ
โหใบบุญว่ายน้ำเมา
เพราะว่ายน้ำตอนลึกได้สามสิบเมตร
ใบบุญอยู่ที่ทะเล คุณนอนไปแล้วลูก อ้าว
สนุกมากเลยเดี๋ยวมาใหม่นะ